คือผมอยากมาแชร์ประสบการณ์ในช่วงที่ผมยังเล่นเกม FPS แบบหนักๆ จนมาถึงปัจจุบัน มันจะมีจุดที่ผมอยากชวนคุยอยู่ มันก็จะมีเรื่องการแต่งปืน อีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ และเป็นของใหม่สำหรับผมด้วย นั่นก็คือพวก scope คูณ3คูณ4เดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่การแต่งปืนกันก่อน ผมมั่นใจมากๆครับในเรื่องของการแต่งปืนให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆก็ตาม ผมจะแต่งให้มันเข้ามือกับตัวเองมากที่สุด แล้วคนดูหลายต่อหลายคนครับก็ชอบทักเข้ามาสอบถามว่าเฮ้ยมึงบิวนี้มึงแต่งยังไงวะ เฮ้ยบิวนี้พี่ใส่อะไรบ้างบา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 ผมก็ได้แต่ส่งภาพครับพร้อมกับของแต่งชิ้นส่วนต่างๆ แต่พอผมส่งภาพไปแล้วเนี่ยผมก็จะห้อยท้ายไว้ครับว่าเออลูกพี่ไอ้บิวของผมเนี่ยไปลอง test ขำๆพอนะ แล้วลูกพี่ก็ไป adapt ต่อให้มันเหมาะกับวิธีเล่นหรือว่าสไตล์ของตัวเองเด้อเพราะจริงๆแล้วครับมันไม่มีทางที่จะเข้ามือแบบ 100%หรอกจังหวะในการเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันความคุ้นชินกับปืนก็เช่นเดียวกันสมมุติง่ายๆครับพวกคุณเคยเห็น dot เอียงผมไหมที่ผมชอบใส่อะเวลาผมเล่นเกม FPS อะผมใส่แล้วเนี่ยผมรู้สึกดี ผมรู้สึกมั่นใจ และปืนผมอะมันก็จะออกแบบเน้นยกไวๆหน่อย และให้ความสำคัญมากกว่าในเรื่องของ recoil ของตัวปืนด้วยทั้งในแนวนอนและแนวตั้ง ซึ่งปกติเขาก็ไม่ค่อยทำกันหรอกครับ แล้วพอคนอื่นเห็นปุ๊บ เฮ้ย แปลกดีว่ะพี่ขอลองมั่ง แล้วพอไปลองจริงๆครับเขาก็รีวิวกลับมาว่า work นะ แต่สุดท้ายครับใช้ได้ไม่กี่ตาก็กลับไปแต่งตามสไตล์ของตัวเองเหมือนเดิม ผมเห็นหลายคนและเรื่องของแต่งที่ผมหยิบยกขึ้นมาคุยเนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นอะไรทั้งนั้นแหละครับผมแค่อยากชวนพวกคุณคุยกันสักนิดหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งครับที่ชอบไปนั่งดูบิวชาวบ้าน แล้วก็เอามาลองเล่นเหมือนกัน แต่งแบบนี้เก่งขึ้นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าอะไรก็ว่ากันไปยกเว้นพวกปืนอีซอง sniper หรือพก sniper นะอันนี้ผมเข้าไม่ถึงจริงๆว่ะแล้วก็จะมีพวกปืนตัดท้ายบ้าง หรือว่าเน้นไปทางของแต่งแน่นๆไปเลย เน้นคุมปืนอย่างเดียวไม่สนเรื่องอื่นก็แต่งตามเข้าไป แต่พอใช้ไปสักพักฝืนตัวเองอีก จนสุดท้ายก็กลับไปแต่งตามที่ตัวเองชอบเหมือนเดิม หรือไม่ก็แบบไปประดิษฐ์บิวชาวบ้านเขาอะให้มันเป็นตัวเรามากขึ้น และประสบการณ์ที่จะชัดของตัวผมเลยนะ ก็คือปืนของพี่แมนอย่างเงี้ยพี่แมนแกเนี่ยจะชอบปืนที่แบบยิงหนักๆหน่อย อารมณ์แบบ 7.62 คูณ 51 ขึ้นไป หรือพวกปืนเคาะทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ แล้วเวลาแกเล่นเนี่ยแกก็จะมีระยะหรือว่ามุมของตัวเอง ไม่มั่นใจก็คือแกจะไม่ลั่นเลย แต่ก็จะใช้วิธีบอกตำแหน่งให้กับเพื่อนรู้แทน จากนั้นตัวเองก็หามุมยิงที่ตัวเองถนัดครับ พอได้ปุ๊บกดเป้งเป้งเป้งตายไอ้ผมก็เฮ้ยสไตล์นี้มันก็เจ๋งดีว่ะ ไม่ต้องเข้าประชิด รอจังหวะซื้อสวยแล้วก็ค่อยยิงเก็บ ผมก็อยากทำบ้างไง แต่พอใช้เองจริงๆ แม่งกว่ากูจะยิงตายแต่ละตัว กูนี่อย่างเหนื่อย ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง พอไม่โดนเยอะๆเข้าทำไงทีนี้ ก็วิ่งลงไปยิงยัดด้วยปืนเคาะนั่นแหละ ทุเรศไหมทุเรศจัดนั่นแหละ แล้วเอาเป็นว่ากูผิดเองอะกูอ่อนซ้อมจากการยิงระยะไกลๆ แล้วทีนี้พอเราฝืนปุ๊บก็เกิดอารมณ์อยากจะเอาชนะตัวเองเว้ย ก็ฝึกยิงระยะไกลๆ ฝึกไปฝึกมาแม่งกลายเป็นไม่สนุกอีก เพราะเราอยากได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกับชาวบ้าน แต่สไตล์มันฝืนไง แล้วพวกคนที่เล่นปืนเคาะนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะ เหมือนกับว่าเขาก็จะมีระยะของเขาอะเขารู้ว่าต้องกะระยะช่องไฟระหว่างกระสุนที่วิ่งไปกับศัตรูเนี่ยประมาณไหน ระยะยิงของตัวปืนประมาณไหนถึงจะโดน ก็คือสนิทกับตัวปืนนั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะไอ้เรื่องพวกนี้มันฝึกได้ครับ แต่หัวข้อที่อยากชวนคุยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการฝึกไง เอาไว้ก่อน ทีนี้สมมุติถ้าให้พี่แมนลองสลับปืนดู มาลองเล่น dot เอียง เป้าใน red dot เล็กๆ ปืนดีดๆแต่ยกไว สายไถๆหน่อย พี่แมนแกก็ไม่ถนัดเช่นเดียวกัน นั่นกลายเป็นว่าเราก็ไป nerf เขาซะงั้น แล้วพูดถึงตรงนี้ครับ ผมก็อยากแยกพวกปีศาจออกไปด้วยนะ พวกเก่งๆอ่ะผมคิดว่าเขาไม่มีข้อจำกัดเรื่องอาวุธกันหรอก ปืนล้นๆแม่งยังยิงกันคมเลย และที่ผมอยากจะพูดเรื่องการแต่งปืนก็คือ แต่งตามที่ตัวเองชอบเถอะครับลูกพี่ หรือว่าหา build ที่มัน match กับวิธีการเล่นของตัวเอง ผมว่ายังไงซะก็รีดประสิทธิภาพของตัวเองเนี่ยออกมาได้ work กว่าแน่ๆ แต่ไอ้ที่ผม ลากยาวมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวครับ แล้วผมก็ได้ข้อมูลใหม่มา เพราะว่าทุกวันนี้ที่ผมได้เห็นนะผู้เล่นเก่งๆหลายคนอ่ะเขาไม่ติดกันแล้วเว้ย dot อ่ะคือมันก็มีแหละติด dot อ่ะแต่ผมก็จะไปสะดุดกับผู้เล่นที่เขาใช้คูณ2คูณ3คูณ 3.5 คูณ4เป็น scope หลักเลย แบบอันเดียวเลยนะ ไม่มี dot อ่ะแถมให้อย่างเก่งก็เติมเลเซอร์เข้าไปหน่อยคำถามของผมคือ พวกมึงยิงกันยังไงวะไอ้คือเขาใช้ scope กันแบบใกล้ๆก็ยกเล็งกลางๆก็ยกเล็งไกลๆก็ยกเล็งแล้วทีนี้กลายเป็นว่าแม่งยิงได้ทุกระยะเพียงใช้ scope แค่ 3.5 หรือว่าคูณ 4 ก็ทำกันไปได้ยังไงวะผมก็ลองพยายามทำบ้างเว้ยแต่พอยกเล็งทีแม่งเห็นยันสะดือแล้วพวกที่เขาใช้กันน่ะถ้าเป้าโบ๊ะแตกถ้าเป้าโบ๊ะแตกไม่ว่าจะเป็น AK M4 HK หรือปืนไหนๆก็ตามเฮ้ยไอผมแม่งคาใจเว้ยนี่ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ผมเริ่มหยิบเกม FPS ของปัจจุบันมานั่งเล่น แล้วก็ลองเปิดใจกับพวก scope คูณลึกๆกันอีกครั้ง แล้วผมก็ไปใช้ไอ้ 3.5 กับเกม Delta Force แล้วพอพูดถึง Delta Force ครับ ขอแทรกนิดนึง ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการ ฉลองครบรอบ 1 ปี Garena Delta Force แจกหนักจัดๆครับ แค่เพียงล็อกอินระหว่างวันที่ 10 ถึง 31 ตุลาคมนี้ สะสมครบ 5 วันรับสูงสุด ticket 1,500 Delta Ticket และพิเศษสุดครับ ล็อกอินในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 ตุลาคม รับเพิ่มอีก 600 ticket ฟรีๆ นั่นหมายความว่าพวกคุณล็อกอินเฉยๆครับ ก็ได้ ticket กันหลายเด้งแล้ว แล้วกิจกรรมที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ใช่กิจกรรมอัปเดตนะ มันเป็นกิจกรรม Anniversary หรือก็คือครบรอบของที่แจกอ่ะมันจะจุกกว่า SCAR-H อย่างเงี้ย skin ระดับ Legendary โคตรสวย inspect ปืนก็เท่จัด และยังมี Easter egg รหัส Morse code สุดลับภายในปืนด้วย พวกคุณเล่นไม่เล่นไปรับมาก่อนเชื่อหมอหมอเรียนแพทย์ ถ้าพวกคุณไม่รับวันใดวันหนึ่งอยากกลับมาเล่น Delta Force ก็จะมานั่งเสียดายของฟรีอีกอุ้ยตอนนั้นไอ้มันบอกให้กดเข้าลิงก์มัน แล้วก็เข้าไปรับของฟรีก่อน กูก็ไม่เข้าไปเสียดายว่ะไงเป็นงั้นไปอีกอย่าให้ผมได้ยินคำนี้นะเอาไม้ติมดีดปาก และนอกจากของแจกแล้วครับก็ยังมี map ใหม่อีกเป็นแผนที่ Fault ที่มาพร้อมกับเครื่องบินรบ F-45A และกิจกรรมซอแมรีดอร์และณเวลานี้ยังมีโหมดใหม่ที่ชื่อว่า CAS เพิ่มเข้ามาแบบจำกัดเวลาเล่นในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 22 ตุลาคมนี้ มันจะคล้ายๆกับโหมด Warfare Attack and Defense นั่นแหละครับที่มันจะมีทั้งภาคพื้นและก็อากาศ ความพิเศษของโหมดนี้ก็คือ เขาจะเพิ่มจำนวนยานพาหนะทางอากาศเนี่ยมากขึ้น ใครเป็นพวกแบบชาวฝูงบินอยากฝึกรบก็เชิญโหมดนี้ได้เลย อีกนิดนึงครับ เมื่อกิจกรรม Anniversary หรือว่ากิจกรรมเมื่อกี้ที่ผมว่ามาหมดลงครับ พวกคุณจะเข้าสู่อัปเดต collab ระหว่างตัวละคร D-Wolf X กับ Saw สะสมตั๋วและรอลุ้นสุ่ม skin ทั้งปืนแล้วก็ตัวละครได้เลย มีเอกลักษณ์จัดๆ อ่ะกลับเข้าเรื่องของเราเมื่อผมใช้คูณ 3.5 ในเกม Delta Force ผมพบว่ามันไม่เหมือนกับเกมอื่นเว้ยคือเกมอื่นอะเหมือนกับว่าเราต้องฝึกสักหน่อยฝึกยก scope เข้ายก scope ออกให้มันชินกับความลึกและก็แรงดีดของตัวปืนเมื่อเราเข้า scope ซึ่งนั่นทั้งอึดอัดและใช้เวลาฝึกพอสมควรแต่กับ Delta Force ครับผมให้พวกคุณฝึกเลยความชินอะเอาสัก2แม็กพอคล่องป๋อในทันทีด้วยความที่เกมนี้ครับ recoil มันไม่ได้แบบตั้งท่าจะบินอย่างเดียวอะ recoil เกมมันค่อนข้างนิ่มโฟกัสง่ายคุมปืนง่ายและกลายเป็นว่าผมติดใจ scope ลึกกว่า dot ไปโดยปริยายไม่ว่าจะเป็นคูณ2คูณ3คูณ 3.5 หรือแม้กระทั่งคูณ 4 แม่ง easy จัดทีนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อชินแล้วก็เก็บศัตรูง่ายขึ้นไงเป้าใหญ่ขึ้นยิงได้ทุกระยะโอ้โหแสดงว่าที่ผ่านมาแม่งเสียเปรียบคนที่ใช้คูณ3คูณ4มาโดยตลอดเลยครับเขายิงง่ายกว่าเราเยอะและผมเชื่อมากๆว่าคุณแค่เปลี่ยนจาก dot เป็นคูณลึกซะหน่อยนะคุณจะสนุกกับเกม Delta Force ขึ้นไปกองเลยเว้ยแล้วพวกคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะกับคนที่ติด dot จัดๆแล้วก็พลิกไปใช้พวกคูณ3คูณ4ผมเชื่อว่าต้องมีคนเป็นแบบนี้บ้างแหละอันนี้ผมอยากรู้จริงๆว่าคิดเหมือนกันกับผมไหมหรือว่าผมแม่งแค่หลอนแล้วก็หาเรื่องพูดไปทั่ว
Objective Bravo 1, ready to fight back.